ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ด116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง 16 กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เราไป ชมกันเลย เจ้านี้ เป็นแนวทางหน่วย อดีตที่แล้วหลุดนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา968 968 เป็นแนวทางหน่วย บนหน่วยล่าง ฝากมา968อดีตที่แล้วหลุดนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ศศิบัวเปกกลีบ2ตัวบนชุดเต็ม 1.1 ฝากมา11 14 15 16 18 19 21 24 25 26 28 29 31 34 35 36 38 39 นะ เก็บหน้าจอได้ต่อไปครับใบนี้ ลาล่า10หน่วย ฝากมา1 2 3 5 6 8 1 2 3 5 6 8ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว6 7 8 0 1 3,000 เจ้านี้ชู้ม.กอ.กิตติฝากมา70 97 73เป็นแนวทาง10เป็นแนวทาง2ตัวล่าง ฝากมาเด่น4กับ7กับ0ต่อมาครับ ใบนี้ หน่วยล่าง4ตัว ฝั่งขวาก็คืออดีตที่แล้วนะท่านฝั่งซ้าย เป็นแนวทางใหม่ ฝากมา3298 3298ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับเจ้านี้วิ่งล่าง ฝากมา3ฝากมา3ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา 9,000 แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ต่อมาครับใบนี้เด่นล่างศศิบัวเปกลีบ ฝากมาสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2สูตรที่1 0 1 3 6 7 8 9สูตรที่2 9 0 1 2 3 4 5 6ฝากมา2ฝั่ง ต่อไปครับ เจ้านี้ เด่นบน BNY ฝากมา9012 9012อดีตที่แล้ว1 2 3 4ก็ผ่าน4แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา9012มาต่อกันไว้นี่เลย อนุวัฒน์สรุปล่าง72 74 75 93 95 15 83 85 94 92 13 96 73ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง10 10 บล10บนล่างนะ อดีตที่แล้วก็หลุดนะ280หลุด แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา280 280แนวทาง10 บนล่างต่อไปครับเจ้านี้ วิ่งตัวเดียวบนล่าง เจ้านี้ก็ฝากมา6ตัวเดียว ฝากมา6ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมา4แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา6ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง Tida Araya สนโบนนะ10หน่วยบน ฝากมา4 5 6 7 8 9 4 5 6 7 8 9ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อมาเจ้านี้ ฝากมารวมชุด3ตัวเป็นแนวทาง173 973 613 916 273 573 516ต่อไป ญาธิป ฝากมาเด่นล่าง3 4 8 9 0 3 4 8 9 0ฝากมา5ตัวเป็นแนวทาง ก็ อดีตที่แล้ว50649อดีตที่แล้วก็ผ่าน9ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทาง2 2แถวจับคู่ล่างกลับตัว5 9 5 0 5 1 7 9 7 0 7 1 9 9 9 0 9 1 5 7 9จับกัด901ต่อไปเจ้านี้10น้อย ตัวนี้ก็ฝากมาแนวทาง10น้อยฝากมา1 2 4 8 0 1 2 4 8 0ฝากมา5ตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว89157 ต่อมาเลยเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางรสน146780 146780ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ครับเจ้านี้ ฝากมา วิ่งล่างวิ่งล่างก็คือ10หน่วยล่าง ฝากมา3ตัวเดียว ฝากมา3 1ตัว อดีตที่แล้วก็ฝากมา9แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา3ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม